เป็นอัศวิน
ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับบรรยากาศการบำเพ็ญพลนะคะ หลังจากที่เราได้บำเพ็ญพลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการสรุปกายสรุปใจโดยมีท่านสัมมนะและสิกขามาศนะคะ เป็นผู้ให้สัมมาทิฏฐินะคะค่ะ
ค่ะ เราไปดูบรรยากาศของการสรุปกายสรุปใจกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ๋อให้เด็กก่อนโอ้ใจดีมากเลยใจดีมากเลยใจดีมากเลยอ้าวพร้อมนะครับ ดินไทยทองเป็นอันดับต้นเป็นไงบ้างวันนี้ได้ช่วยเห็นมาทำแปลงเผือกเนาะ เผือก เผือกงาเผือกหอมกับเผือกไร่แล้วเป็นยังไงบ้างมาทำแล้วรู้สึกอบอุ่นไหมวันนี้ได้รู้สึกความอบอุ่นมากน้อยขนาดไหนครับ
กราบนมัสการ เรียนธรรมผู้ใหญ่ทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็ได้มาใส่แกลบดำเผือกนะครับ ก็รู้สึก
ใจดี
สนุกดีครับ แต่ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างครับ เพราะว่าเป็นงานที่ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอทำได้อยู่ครับ สนุกดีครับ
สาธุต่อไปเชิญปังปอนพร้อมไหมปังปอนพร้อมไหมครับ
อ้าว
ปอนพร้อม
ปอน
โอ้
มีความได้ออกกำลังกายแล้วก็มีความสุขด้วย
เอาแมสออกหน่อย
ได้ออกกำลังกายแล้วก็มีความรู้ด้วยครับ
อ๋อได้ความรู้ด้วยไอคิวคิวได้อะไรบ้าง
มีความสนุกด้วยครับ แล้วก็จะเมื่อยหน่อยครับ
สาธุ
หายเมื่อยยัง
มาแล้วครับ
เชิญต่อยืนเลยเดี๋ยวให้ชายไล่มาทางนี้ก่อนไล่ไปมาเลยครับ โอ้นี่ไปช่วยขนเชิญเลยผู้ช่วยทีมมาเขียวครับมาเขียวครับ
เล่นทำพี่น้องของผมครับ ก็นี้ก็ได้ออกจากสถานที่เดิมที่เราอยู่ที่บวรครับไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็โหได้มาริมมูลก็รู้สึกดีครับ มันโล่งดีครับ ก็มีความสุขก็ได้สลายปกติจะไปทำงานคนเดียวหรือว่าไปตามใจครับ ก็วันนี้ก็ได้ตามหมู่มาก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศก็รู้สึกดีมากกว่าเดิมครับ ก็จะพยายามรวมกลุ่มรวมหมู่ครับ
สาธุเป็นไงอาเขียวพาทำงานแล้วเป็นยังไงแล้วอาเขียวพาขนเนี่ยโอ้โหเป็นไงบ้างเมื่อยไหม
สนุกดี
สนุกดีเหรอ
ได้คุยกันได้อะไร
อาเขียวเป็นไงบ้างได้ทีมงานรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
นมัสการครับ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ
ก็ไม่อยากให้ทำซ้ำไม่ใช่เหรอ
วันนี้จากทำงานมา วันนี้วันที่3งานไม่เคยซ้ำเลยครับเนี่ยล่าสุดก็ไม่นึกว่าจะมาเป็นโชเฟอร์ครับ <laughs> แล้วก็ มันก็ได้บรรยากาศนะครับทำไปก็คุยกับน้องทูไปครับทำไปก็คุยเรื่องอดีตบ้างอะไรบ้าง
คิดว่าจะต้องแปลนไป
มันดีครับ เป็นมายังไงมาอยู่ยังไงที่นี่ผมก็เขาก็ถามผมว่า ได้มายังไงผมก็บอกว่า มันก็บอกไม่ถูกนะ ไม่คิดอยากจะมาแต่ไม่เคยได้มาแต่ทีนี้ได้มาแล้วก็ได้มาสัมผัสของจริงนะครับ รู้สึกภูมิใจครับ
ก็ลองดู
มีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นอีกครับครับอันนี้
นาย
กราบนมัสการ ท่าน ปฏิบัติธรรมได้ทำครับ ชื่อสมพงษ์นะครับชื่อเล่นชื่อนาย วันนี้มา
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
วันนี้มายกกระสอบแบบดำครับแล้วก็ เอาไปเทตามหลุม แต่พอยกไปยกมารู้สึกจะหมดแรงก็เลยไปนอนอยู่ครับแล้วก็ฟังธรรมะเลยก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะ เหมือนจะป่วยแต่ว่าพอโยคะอะไรเสร็จแล้วก็มีพลังขึ้นมา พร้อมที่จะสู้กับงานต่อไปครับ
ต่อไป
กราบนมัสการท่านสมณะ นมัสการท่านสิกขมาศครับ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะครับ เคนะครับ กลุ่ม5ก็ วันนี้ตื่นเช้ามามันก็เหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อครับ เมื่อยด้วยนะครับตั้งแต่เมื่อวานที่ยกถังน้ำมันอะไรเงี้ยแล้วก็ ปวดหัวนิดหน่อยกับน้องๆที่มาช่วยกันก็วุ่นวายดีครับ ทีนี้มันก็รู้สึกว่ามันหนาวด้วยแต่เราก็ขี้เกียจใส่เสื้อกันหนาวมาเพราะว่าขี้เกียจซักถ้ามันเลอะครับ ก็เลยทนมา ก็มีแต่คนถามว่าไม่หนาวเหรอไม่หนาวแล้วก็หนาวอยู่ แต่ว่าขี้เกียจไปซัก ก็ตัวใส่ตัวเดียวมาก็สนุกดี มันเบาดีครับ กะว่ามาจะมาใช้แรง ก็มาดูแล้วเอ๊ะถ้าเราเอาแค่แกลบดำใส่กระแป๋งแล้วเราก็หิ้วไปโรย มันไม่สมกำลัง <laughs> ก็เลยเอาไปทั้งถุง แล้วก็มันเวลามันเหลือแล้วแรงเราก็เหลือวัตถุดิบก็เหลืออะไรเงี้ย แล้วก็เห็นพี่น้องบางท่านก็ทำทั้งแถวเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำทั้งแถวได้เรื่อยๆเลยอะไรเงี้ย มันจะงงไหมว่าตรงไหนเป็นหลุมเผือกไม่หลุมเผือกอะไรเงี้ยแต่เห็นพี่ติ๊กว่าก็ทำยังไงก็ได้นะเพราะว่ามันวัตถุมันดิบมันเหลือ แล้วก็ผสมกับข้อมูลที่ปู่เถาให้ไว้ว่า ถ้าเราใส่แกลบดำเนี่ยมันจะช่วยคุมความชื้นที่ผิวดินเนาะ แล้วเวลาหญ้ามันขึ้นมันก็จะพรวนง่ายถอนง่ายอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยก็ลองทำตามกำลังดูก็ มันได้ความรู้สึก ที่อาจารย์หมอเขียวท่านเคยบอกว่าให้ทำดีเต็มที่ เหนื่อยเต็มที่สุขเต็มที่มันจะไม่มีอะไรคาใจครับแล้วก็ไม่เอาอะไร นี่คือความอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสที่สุดแล้ว ว่าทำเต็มกำลังเราสุดความสามารถเราตามองค์ประกอบเหตุปัจจัยที่ได้ครับก็ประมาณนี้ครับ
เล็ก
ครับผม
ชื่อ
นมัสการท่านสมณะครับท่านสุมาครับเริญธรรมทุกท่านครับ ผมพรเทพครับ วันนี้ผม ทำงานอยู่ตรงนี้แถวนี้ นี่นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะเอาถังขึ้นได้ไง เพราะทำงานคนเดียวคงเป็นยากนะ ผมว่าพอดีได้ฟังข่าวว่าวันนี้จะมีแรง ผมก็เลยวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวต้องขอแรงจากไม่รู้ว่ากลุ่มไหนมานะครับ พอดีเห็นท่านมากราบท่านแล้วท่านบอก เดี๋ยวท่านช่วยได้ผมก็เลยบอกว่า ปัญหาผมหายหมดเลย เพราะว่ามันยกไม่ได้คนเดียว
คุณพระช่วย
คุณพระช่วยครับจริงๆผมเลยมองว่าพลังหมู่นี่มันสำคัญมากนะครับ มันเสกได้ครับ ท่านแค่นี้ครับ
ขอบคุณคุณพระช่วยวันนี้
กราบนมัสการท่านสมณะและสิกขามาศครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ผมชื่อเล็กนะครับจาก ภูป่าฟ้าน้ำครับ มาทำก็ ตอนแรกมันก็ใจร้อนนะอยากให้มันเสร็จไวๆคือมันจะเอางานอ่ะเห็นแล้วว่าใจมันอยากจะเอางานอยากจะเอาความสำเร็จอะไรเงี้ย แต่พอเรามากลับทำใจใจหนึ่งว่าเราน่าจะเก็บรายละเอียดมันดีๆมันทำไปแบบใจเย็นๆอ่ะ ใจเย็นๆขนาดไหนขนาดว่าเราใจเย็นได้ขนาดว่าทำให้เหมือนกับคำว่านิปุนาน่ะคือให้มันละเอียดมันเห็นถึงจิตวิญญาณเลยเราจะทำยังไงใช่ไหมก็เลยเริ่มมาปรับใจเราใหม่ จากที่เราอยากจะเร่งรีบเราก็เป็นมีคนแข็งแรงคนหนึ่งนะ อยากจะทำให้มันเร็วๆได้งานไวๆเราก็มาทำแบบช้าๆตอนทำไวๆเนี่ยรู้สึกเลยว่าเราตักเอามือเราตักลงไปในปุ๋ยเนี่ย มันจะเกร็งๆนิ้วมากเลยนะแล้วมันจะใช้พลังเพื่อจะให้กะว่าก้อนเดียวแล้วมันก็ใส่ได้เลยอะไรเงี้ย แต่พอเรามาปรับอีกทางหนึ่งเราก็เอาแค่เรารู้สึกสบายเนี่ยกล้ามเนื้อเราก็ไม่เกร็งอะไรเงี้ยแล้วใจเรารู้สึกว่ามันจะผ่อนคลายเราก็ทำไปใจเย็นๆอย่างเงี้ยเก็บรายละเอียดเราจะได้เห็นความสวยงามของใบไอ้เนี่ยใบเผือกเลยนะ ก็เหมือนใบบัวนะรูปทรงฟอร์มอะไรเขาดูสีอะไรเขานี่สดชื่นมากเลยนะแล้วอากาศมันเย็นๆลมพัดเย็นๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันรีแลกซ์นะผ่อนคลายเข้าบรรยากาศตรงเนี้ย ก็ได้เห็นว่าจิตใจอย่างนี้มันดีกว่าที่เราได้ทำอย่างเงี้ยทำใจในใจแล้วเราก็ทำไปไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า put the man put the right man on the right job มันน่าจะเป็นตรงเนี้ยคือ man ก็คือจิตวิญญาณของเราเนี่ยแล้วก็การงานก็คือทำให้มันถูกต้องกับสภาวะที่ใจเรารู้สึกสบายไปด้วยใช่ไหมถ้า put the right man on the right job ของฝรั่งนี่เขาจะก็อีกแบบหนึ่งนะแต่ของพุทธะเนี่ยมันต้องทำที่จิตวิญญาณ ให้มันเหมาะสมกับการงานแต่ละอย่างที่เราทำตรงเนี้ยผมว่าตรงนี้มันจะได้พลังขึ้นมาพลังตรงนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเบาสบายด้วยแล้วเราก็ทำได้เรื่อยๆ พอทำไปทีแรกมันก็เสร็จแล้ว เอปุ๋ยก็เราเหลือนะ ปุ๋ยเราเหลือเวลาเราก็เหลือใช่ไหมแรงงานเราก็มีอะไรเงี้ย พ่อเราก็รวย <laughs> เราได้จะใส่มันเยอะๆนะก็เลยเอามาใส่อีกซ้ำๆอะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นว่าเออกุศลเราก็ได้เพิ่มอีกนะเพราะเราทำกุศลรอบแรกนี่เราก็ได้กุศลเต็มเลยใช่ไหมแต่เราก็มาใส่อีกเราไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมเราไม่ได้ขี้เกียจอะไรนะเราก็ได้กุศลเพิ่มมาอีกจากการที่เราทำตรงนี้ก็ได้เห็นว่าจิตใจแบบนี้มันเป็นจิตใจที่สบายมันเบาโปร่งโล่งสบายครับผมประมาณนี้ครับ
ครับ
เวลาผ่านไป ทุกคนจะพบกับความยินดีแล้วก็มีสุข โดยเฉพาะ
ค่ะจากบรรยากาศที่ได้รับชมไปเมื่อกี้นะคะ เป็นการสรุปกายสรุปใจของพี่น้องนะคะ ก็ได้เห็นถึงความเพียรนะคะ ในการพยายามเข้าร่วมกลุ่มของพี่น้องแต่ละท่านนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ถึงวิธีการปลูกผักนะคะค่ะน้องฟ้าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็การสรุปกายสรุปใจนะคะก็เป็นการที่เราได้อ่านความรู้สึกของตัวเองอ่านเวทนาเรามีความรู้สึกทุกข์รู้สึกสุขยังไงกัน ในการที่เราได้มาร่วมงานในวันนี้ ก็ไม่ได้ดั่งใจเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะเจริญธรรมสวัสดีค่ะ